บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสอง พ่อของเอ๋อจู้มองเขาด้วยสีหน้าผิดหวัง และกล่าวอย่างเย็นชาว่า แม่ของแกพูดถูกแล้ว แกไม่มีสิทธิ์ไปพบหลิวอยู่เยี่ยนอีก แม่ของแกกับฉันไม่ได้หมายความจะห้ามแกไป เพียงแต่ว่าถ้าเราคบหาสมาคมกับพวกเขา เราก็จะโดนพาดพิง และตายในที่สุด แกก็เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนแล้ว อย่างโง่อีก พวกเราแก่แล้วไม่สำคัญว่าเราจะตายหรือไม่ แต่เราไม่อยากให้อะไรเกิดขึ้นกับแก ดวงตาของเอ๋อจู้แดงและดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจเจตนาดีของพ่อแม่ของเขา ดังนั้นเขาจึงเงียบไป หลังจากออกจากบ้านของเอ๋อจู้หยางเฉินไม่ได้กลับไปที่บ้านของหลิวอยู่เยี่ยน แต่เดินทางตรงไปที่ภูเขาเพื่อตามหานาง ระหว่างทางเกษตรกรสมุนไพรที่กำลังเก็บสมุนไพรต่างตกใจกลัวมาก เมื่อเห็นหยางเฉิน จนพวกเขาไม่กล้าที่จะเก็บสมุนไพรด้วยซ้ำ พวกเขาทิ้งเครื่องมือทำฟาร์มแล้ววิ่งหนีและซ่อนตัวอยู่ในพุ่มไม้ ตอนนี้ผู้คนในหุบเขายาสวรรค์รู้สึกราวกับว่าพวกเขาได้เห็นปีศาจเมื่อพวกเขาเห็นหยางเฉิน หยางเฉินขี้เกียจเกินกว่าจะใส่ใจ เขารีบไปหาหลิวอยู่เยี่ยนและช่วยเธอเก็บสมุนไพร เมื่อก่อนเขาไม่กล้าออกมาเพ่นพ่านข้างนอก แต่ตอนนี้มันแตกต่างออกไป เขาสามารถมาช่วยหลิวอยู่เยี่ยนได้อย่างเปิดเผย เมื่อถึงเวลาขายสมุนไพรในตอนบ่าย หยางเฉินไม่ได้ตามไปแม้ว่าเขาจะไม่กลัวผู้คนในหุบเขายา แต่เขาก็ยังคงระมัดระวังผู้ที่ซื้อสมุนไพรอยู่บ้าง เมื่อเขาพบใครบางคนจากเมืองซวนหวู่ เกาเจิ้งชางจะพาคนมาตามหาเขาทันที เมื่อถึงเวลานั้นมันจะนำภัยพิบัติมาสู่หุบเขายาสวรรค์อย่างแท้จริง ในอีกไม่กี่วันถัดมาหยางเฉินก็ใช้ชีวิตเช่นนี้ เขาช่วยเก็บสมุนไพรในเวลากลางวันและยังคงฝึกฝนในตอนกลางคืน ชีวิตเช่นนี้ดำเนินไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน จางเหิงกับลูกชายของเขา จางเสี่ยวเฉียงไม่เคยสร้างปัญหาอีกเลย จางเสี่ยวเฉียงตกใจอย่างมาก เพราะหยางเฉินทำลายน้องชายของเขา และเขาก็ไม่ได้ออกจากบ้านเลย เมื่อจางเหิงพบกับหลิวอยู่เยี่ยนเป็นครั้งคราว เขาจะเดินไปรอบๆเธอเสมอ เพราะกลัวว่าจะไปยั่วเธอโดยไม่ได้ตั้งใจและดึงดูดความสนใจหยางเฉิน วิธีการโหดร้ายของหยางเฉินในวันนั้นได้ทิ้งเงาลึกไว้ในใจของเขา เมื่อเห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างกลับคืนสู่ภาวะปกติแล้ว ผู้คนในหุบเขายาก็ไม่กล้าที่จะกลั่นแกล้งหลิวอยู่เยี่ยนและน้องชายอีกต่อไป แม้กระทั่งเด็กวัยรุ่นบางคนที่เคยไปหาหลิวอยู่หาง ก็ไม่กล้าเมื่อเห็นหยางเฉิน ในช่วงเวลานี้หยางเฉินมอบคำแนะนำแก่หลิวอยู่หางทำให้เด็กหนุ่มสามารถฝึกฝนชิงตี้จูได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดังนั้นหยางเฉินจึงตัดสินใจไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขารู้สึกว่าวิถีบู๊ของเขากำลังจะฟื้นตัว และเขาก็แสดงสัญญาณว่าสามารถฝึกฝนได้ เมื่อแยกทางกันอีกครั้ง พี่สาวและน้องชายก็รู้สึกเสียใจและไม่เต็มใจอีกครั้ง ทั้งคู่มีความรู้สึกว่าเมื่อหยางเฉินอยู่กับพวกเขา พวกเขามีชีวิตที่มีความสุขที่สุดในรอบหลายปี และเป็นหยางเฉินที่ทำให้พวกเขาไม่ต้องก้มหัวอีกต่อไป แต่ตอนนี้ที่หยางเฉินจากไปแล้ว พวกเขากลับรู้สึกว่างเปล่าในใจ แต่พวกเขาก็รู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึงไม่ช้าก็เร็ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่พยายามที่จะยื้อหยางเฉินไว้ แต่ขอให้หยางเฉินระวังตัวไว้ แม้ว่าเขาจะอยู่คนเดียวก็ตาม อย่ากังวลเลย ฉันไม่เป็นไร ฉันยังอยู่ในหุบเขายาสวรรค์ ฉันจะหาเวลากลับมาเยี่ยม หยางเฉินทิ้งคำไว้จากนั้นหันหลังกลับและกลับเข้าไปในป่าทึบอีกครั้ง ขณะนี้ในหุบเขายาสวรรค์สถานที่โปรดของหยางเฉิน คือวิหารแปลกๆบนภูเขาในส่วนลึกสุดของป่าทึบ ในวิหารบนภูเขาหยางเฉินรู้สึกเสมอว่าพันธนาการที่ผูกมัดการฝึกฝนของเขาไว้กำลังจะถูกทำลายลงได้ทุกเมื่อ เมื่อพันธนาการที่มองไม่เห็นถูกทำลายลง การฝึกฝนของเขาจะฟื้นตัวทันทีอย่างแน่นอน และเมื่อถึงเวลานั้นก็ถึงเวลาที่เขาต้องออกจากหุบเขายาสวรรค์และแสวงหาการแก้แค้น บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อได้กลับมายังวิหารบนภูเขาแห่งนี้ที่คุ้นเคยอีกครั้ง หยางเฉินก็รู้สึกสดชื่นขึ้น ในเวลาเดียวกันความรู้สึกคุ้นเคยก็เข้ามาครอบงำเขาอีก นั่นคือความรู้สึกแปลกประหลาดที่หยางเฉินสัมผัสได้เมื่อเขามาที่วิหารนี้เป็นครั้งแรก นั่นก็คือดูเหมือนจะมีดวงตาอันแหลมคมคู่หนึ่งจ้องมองเขาในความมืด แต่รอบๆตัวมีแต่หน้าผาสูงหลายพันฟุตเท่านั้น และไม่มีที่ให้คนอื่นซ่อนตัวได้ แต่ความรู้สึกนั้นกลับชัดเจนมาก ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อหยางเฉินได้อยู่ที่วิหารบนภูเขาแห่งนี้เป็นเวลานานขึ้น ความรู้สึกดังกล่าวก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นครั้งแรกที่หยางเฉินเผชิญกับสิ่งแปลกประหลาดเช่นนี้ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะมีคนสังเกตเขาอย่างลับๆอยู่ แต่ก็หมายความว่าต้องมีคนอยู่ที่นี่จริงๆ แต่ที่นี่มันแตกต่างออกไปนอกจากตัวเขาเองก็ไม่มีมนุษย์คนอื่นอีก นอกจากนี้ไม้กฤษณาที่วางไว้บนเชิงเทียนยังคงดูแปลกประหลาดเช่นเดิม ทุกครั้งที่หยางเฉินกลับมาระดับการเผาไหม้จะแตกต่างกันออกไป แม้ว่าหยางเฉินจะกำลังสังเกตอยู่ภายในวิหาร แต่ไม้กฤษณาก็ยังคงลุกไหม้ตามปกติ อย่างไรก็ตามหยางเฉินคุ้นเคยกับสิ่งแปลกประหลาดเหล่านี้มานานแล้ว ดังนั้นเขาจึงไม่สนใจมันอีกต่อไป เขานั่งลงบนเตียงหินเย็นๆและพยายามฝึกฝนต่อไป แน่นอนว่าพลังชีรอบๆตัวได้รับการระดมมาได้สำเร็จในครั้งนี้ หยางเฉินตื่นเต้นมาก น้ำตาแทบจะไหลเขาเฝ้ารอวันนี้มานานเกินไป เขาโหยหาความรู้สึกคุ้นเคยนี้ตลอดเวลา และวันนี้ในที่สุดเขาก็ทำมันสำเร็จแล้ว หลังจากช่วงเวลาสั้นๆของความตื่นเต้นหยางเฉินก็เริ่มฝึกฝนทักษะเทพแห่งสงครามอย่างจริงจัง เมื่อเวลาผ่านไปพลังชีก็ถูกระดมออกมาเรื่อยๆ และในที่สุดก็หลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขา ในที่สุดสภาวะคล้ายวังน้ำวนก็ก่อตัวขึ้นภายในร่างกายของหยางเฉินโดยตรงและกลืนกินพลังชี่รอบข้างอย่างบ้าคลั่งแม้แต่พลังชี่ในหุบเขายาสวรรค์ทั้งหมดก็ไหลเข้ามาที่นี่อย่างรวดเร็ว หยางเฉินตกตะลึงเมื่อพบว่าหลังจากผ่านประสบการณ์ชีวิตและความตายครั้งนี้การฝึกฝนของเขาค่อยๆฟื้นตัวและเขาสามารถระดมพลังชี่ได้มากขึ้นเรื่อยๆนั่นหมายความว่าการฝึกฝนครั้งต่อไปของหยางเฉินจะง่ายขึ้นอีก หยางเฉินอยู่บนเตียงเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์โดยไม่ขยับตัวเพื่อรักษาสภาวะการฝึกฝนของเขาเอาไว้วิถีบู๊ของเขาฟื้นตัวสู่จุดสูงสุดได้สำเร็จ ยิ่งกว่านั้นร่างกายของเขายังแข็งแกร่งกว่าเดิมอีกซึ่งถือเป็นพรที่แฝงมา ด้วยสถานะปัจจุบันของหยางเฉินหากเขาเผชิญกับการต่อสู้เช่นครั้งก่อนอีกครั้งเขาก็จะไม่รู้สึกอับอายเหมือนที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าการบุกทะลวงจะก้าวหน้าในเร็วๆนี้เหลือเพียงส่วนสุดท้ายเท่านั้น ทันใดนั้นหยางเฉินก็รู้สึกถึงพลังงานพุ่งพล่านในตันเถียนของเขาซึ่งดูเหมือนว่าตันเถียนของเขากำลังจะระเบิดและใบหน้าของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ขอให้พลังชี่ทั้งหมดมาบรรจบกันที่ตัวฉัน หยางเฉินคำรามด้วยความดีใจอย่างยิ่งและเพิ่มความเร็วในการฝึกฝนของเขาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปออร่าในตันเถียนของเขาก็ยังคงพุ่งพล่านและในท้ายที่สุดหยางเฉินก็เจ็บปวดมากจนแทบจะทนไม่ไหวอีกต่อไปเป็นผลให้พันธนาการสุดท้ายที่เหลืออยู่ไม่สามารถถูกทำลายลงได้ ครึ่งเดือนผ่านไปใบหน้าของหยางเฉินเปลี่ยนเป็นสีแดงและซีดและสีหน้าของเขาก็ยิ่งเคร่งขรึมมากขึ้นเรื่อยๆหากใครฝึกต่อไปตันเถียนอาจถูกทำลายลงโดยตรงจากพลังชี่อันทรงพลังในร่างกายผลลัพธ์สุดท้ายอาจจะกลายเป็นบาดเจ็บสาหัสหรือเสียชีวิตก็ได้ แต่หากเขายอมแพ้ในการฝ่าทะลวงจุดนี้แล้วก็จะเป็นเรื่องยากมากที่จะฝ่าด่านแกนทองคำและเข้าสู่ด่านวิญญาณแรกเริ่มอีกครั้งในอนาคตบางทีเขาอาจไม่มีวันสามารถฝ่าฟันได้อีกต่อไปในชีวิตนี้และความแข็งแกร่งของเขาก็จะยังคงอยู่คงที่ หากวางไว้ในโลกคารวาสก่อนหน้าและโลกบูโบราณมันก็ไม่สำคัญหากความแข็งแกร่งของเขาจะหยุดนิ่งแต่หยางเฉินก็ยังมีเรื่องที่ต้องแก้ไขมากมายเขายังไม่พบที่อยู่ของหมู่บ้านตี้ชุนและไม่พบข่าวใดๆเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาดังนั้นเขาจึงไม่สามารถยอมแพ้ได้ นอกจากนี้ผู้คนในโลกบูโบราณยังจับตามองเขาด้วยความโลภอีกด้วย บทที่ สามพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ่งที่ทำให้หยางเฉินปวดหัวมากที่สุดก็คือผู้แข็งแกร่งจากโลกบูโบราณบนนั้นน่าจะมาถึงโลกบูโบราณกลางแล้ว หยางเฉินอยู่ที่หุบเขายาสวรรค์มาหลายเดือนแล้วและเขาไม่มีทางรู้เลยว่ามีอะไรเกิดขึ้นในโลกบูโบราณกลาง เมื่อเขาถูกบังคับให้มาที่หุบเขายาสวรรค์กำแพงกั้นระหว่างโลกบูโบราณกลางและโลกบูโบราณบนก็เกือบจะพังทลายลงแล้วและเวลาก็ผ่านไปนานมากแล้ว สิ่งที่หยางเฉินกังวลมากที่สุดคืออู่ซงป้าและผู้คนของเขาในเมืองพยัคฆ์ขาว สันนิษฐานว่าพวกเขาจะต้องเจอปัญหาจากเกาเจิ้งชาง และด้วยพละกำลังอันจำกัดของพวกเขาย่อมไม่สามารถต้านทานเกาเจิ้งชางได้อย่างแน่นอน เกาเจิ้งชางไม่น่ากลัวที่น่ากลัวคือ เกาคังที่อยู่ข้างหลังเกาเจิ้งชาง เขาแข็งแกร่งกว่าอู่ซงป้าและคนอื่นๆมาก สิ่งที่หยางเฉินไม่รู้ก็คือเมืองพยัคฆ์ขาวถูกทำลายไปนานแล้ว อู่ซงป้าและลูกน้องของเขายังคงสูญหายไป แม้แต่เกาคังก็ไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่น่าหวาดกลัวที่สุดในโลก บูโบราณกลางอีกต่อไป ตอนนี้เขาได้กลายเป็นมดเหมือนสุนัข รับใช้และทำได้เพียงแต่ก้มหัวลงเท่านั้น หยางเฉินยังคงกังวลเกี่ยวกับคนรอบข้างเขา ดังนั้นเขาจึงกระตือรือร้นมากที่จะฝ่าฟันไปให้ได้ในขณะนี้ ในท้ายที่สุดหยางเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตัดสินใจสู้จนตัวตาย ถึงแม้ว่าเขาจะตาย เพราะร่างแตกเขาก็ยังคงต้องอดทน มิฉะนั้นถ้าเขายอมแพ้เขาก็จะจบลงด้วยความตาย บึ้ม บึ้ม ทันใดนั้นก็มีฟ้าแลบและฟ้าร้องดังสนั่นไปทั่วท้องฟ้าภายนอก ราวกับว่าโลกกำลังจะแตกสลาย แม้ว่าจะเป็นหยางเฉินก็เถอะ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นฟ้าร้องและฟ้าแลบที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ เขาสัมผัสได้ว่านี่คือพลังจากสวรรค์ และการฝ่าทะลวงนั้นได้นำภัยพิบัติสวรรค์มาสู่เขา ไม่ทราบว่าความก้าวหน้าดังกล่าวจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ เสียงฟ้าร้องและฟ้าแลบดังขึ้นเรื่อยๆ จนไม่อาจหยุดได้ นอกจากนั้นยังมีลมกระโชกแรงและพายุฝนฟ้าคะนองอีกด้วย สายฟ้าผ่านับไม่ถ้วนพุ่งทะลุหลังคาวิหารบนภูเขาลงมาโจมตีหยางเฉินอย่างบ้าคลั่ง เสื้อผ้าบนร่างของหยางเฉินถูกเผาจนเป็นเถ้าถ่านทันที ใบหน้าของหยางเฉินเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ร่างกายของเขาสั่นเทาไปหมด แต่เขายังคงกัดฟันและพยายามต่อไป สิ่งที่ทำให้หยางเฉินตกตะลึงก็คือ ภัยพิบัติสวรรค์นี้ดำเนินต่อเนื่องกันเป็นเวลาสามวันเต็ม โดยไม่หยุดแม้แต่นาทีเดียว ตรงกันข้ามมีทั้งฟ้าแลบฟ้าร้องลมแรง และฝนตกหนัก แถมยังมีหิมะตกหนักอีกด้วย แม้แต่สถานที่อื่นๆในหุบเขายาก็ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่ผิดปกติ ส่งผลให้เกษตรกรปลูกสมุนไพรในหุบเขายาไม่สามารถขึ้นไปเก็บสมุนไพรบนภูเขาได้เป็นเวลาสามวัน แม้แต่ผู้ที่กำลังซื้อวัตถุดิบยาเมื่อมาถึงหุบเขายาสวรรค์แล้ว พบกับสภาพอากาศที่เลวร้ายอย่างยิ่ง พวกเขาก็รีบวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด โดยคิดว่าหุบเขายาแห่งนี้กำลังจะถึงจุดสิ้นสุด เกิดอะไรขึ้น หุบเขายาสวรรค์ไม่มีหิมะตกมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว หิมะเป็นเพียงตำนานที่ผู้เฒ่าเล่าขานกันมาเท่านั้น เราไม่คาดคิดว่าจะได้เจอกับมันในวันนี้ นี่มันไม่ใช่เรื่องปกติมันผิดปกติ หากสภาพอากาศเช่นนี้ยังคงดำเนินต่อไปอีก สองสาม วัน ผู้คนในหุบเขายาของเราคงจะต้องอดอาหารตายอย่างแน่นอน หุบขายของเราจะถูกทำลายจนหมดสิ้นหรือไม่ อาจเป็นเพราะว่าไอ้สารเลวจางเหิงทำเรื่องชั่วร้ายไว้มากมาย และข่มเหงผู้คนที่น่าสงสารเหล่านั้นอย่างโหดร้าย และพวกเรายังหันมาช่วยจางเหิง พวกเราจึงถูกพระเจ้าลงโทษ ผู้คนในหุบเขายามองดูท้องฟ้าภายนอก วันนั้นมืดมิดเหมือนกลางคืน พวกเขาทั้งหมดกลัวจนหน้าซีดเผือด พวกเขาคุยเรื่องนี้กับครอบครัวของพวกเขา ยังมีผู้สูงอายุบางคนที่มีสีหน้าเคร่งขรึมอย่างยิ่ง เพราะพวกเขายังได้ยินมาว่าหากหิมะตกในหุบเขายาสวรรค์ ก็จะกลายเป็นเรื่องของชีวิตและความตายของหุบเขายาทั้งหมด เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เราจะตายจริงๆเหรอ?